ค่ะคนแรกนะคะน้องสลีรันส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะก็จะมีเป็นปังสั้นนะคะทั้งหมดสามสีเลยนะคะสามชิ้นร้อยสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาลนะคะแล้วก็จะเป็นปังปอนจิ๋วนะคะทั้งหมดหนึ่งโหลราคาชิ้นละสิบเอ็ดบาทนะคะโหลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วก็จะเป็นแบบสิบเอ็ดบาทค้าแบบนะคะทั้งหมดอีกหนึ่งโหลนะ แล้วก็จะมีเป็น อ่าราคาแบบสิบบาทนะคะค้าแบบอีกหนึ่งโหลค่ะ คุณณัฐวุฒิส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่บางนึกบางนากรุงเทพนะคะก็จะเป็นปังเมลอนใหญ่หนึ่งชิ้นนะคะปังปอนจิ๋วหนึ่งชิ้นปังปอนคาบิหนึ่งชิ้นแล้วก็จะเป็นอ่าโพนคาบิหนึ่งชิ้นคัพเค้กคาบิหนึ่งชิ้นค่ะคุณจิตติมานะคะส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่สิงห์บุรีนะคะก็เป็นดังโงสกุชชี่ฟันหนึ่งชิ้นเจ้าหญิงของเล่เล่สองสีนะคะแล้วก็จะเป็นหนูแฮมสเตอร์สีส้มค่ะไปนะคะเป็นของคุณมณีรัตน์ส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่สงขลานะคะก็จะมีซูชิพันแซลมอนแล้วก็มังคุดหนึ่งชิ้นค่ะถ้าเป็นของคุณชยาดาส่งลงทะเบียนไปที่ค้อวังจังหวัดยโสธรนะคะก็จะมีเป็นปังยาวหนึ่งชิ้นปังปอนคาบิหนึ่งชิ้นนะคะปังสั้นหนึ่งชิ้นหนูแฮมสเตอร์หนึ่งชิ้นแพ็กเกจอยู่ในกล่องแล้วนะคะแล้วก็เป็นมินิแบบสิบบาทนะคะทั้งหมดยี่สิบชิ้นค่ะ เป็นของคุณกาญจนาส่งลงทะเบียนไปที่เชียงรายนะคะก็จะมีเป็นปังปอนคาบีหนึ่งชิ้นแล้วก็ชมพู่หนึ่งชิ้นค่ะนะคะคุณอัญชิสาส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่ชุมพรนะคะก็จะมีแพ็กเกจอยู่ในกล่องนะนะแล้วก็เป็นไอติมเลียนแบบของซันนี่ขนาดกลางนะคะราคาชิ้นละเก้าสิบบาทแล้วก็ยาสีฟันแปดสิบบาทค่ะต่อไปค่ะของคุณอัมพรส่งลงทะเบียนไปที่ท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะก็จะมีเป็นโดนัทสีฟ้าคิตตี้นะคะแล้วก็แพนเค้กโดนกัดปังปอนจิ๋วค่ะไปเป็นของคุณณัฐธนิชาส่งลงทะเบียนไปที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะเป็นซูชิไข่หวานหนึ่งชิ้นค่ะไปนะคะเป็นของคุณฟ้าใสส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็จะมีเป็นคัพเค้กคาบิหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็เป็นปังปอนจิ๋วแพนเค้กโดนกัดนะคะทั้งหมดสามชิ้นนะคะขวดนมยี่สิบบาทหมีราคาสิบเอ็ดบาทตังทอนยี่สิบบาทค่ะต่อไปนะคะคุณกองแก้วส่งลงทะเบียนไปที่แวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นปังสั้นหนึ่งชิ้นปังเกียวหนึ่งชิ้นแล้วก็เป็นปังยาวหนึ่งชิ้นค่ะ ค่ะต่อไปเป็นของคุณพันทิพย์ส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่สอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะก็จะเป็น กล่องของขวัญอิลิกหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็จะเป็น ไอติมขนาดกลางหนึ่งชิ้นนะคะปังปอนปังเมลอนใหญ่หนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีเป็นโดนัทคิตตี้นะคะส้มหนึ่งชิ้นแมวนอนหนึ่งชิ้นแล้วก็แฮมสเตอร์สีชมพูหนึ่งชิ้นแพ็กเกจอยู่ในกล่องแล้วนะคะปังปอนจิ๋วสองชิ้นค่ะต่อไปเป็นของคุณพักจิราส่งลงทะเบียนไปที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็จะเป็นแกะนะคะสีเขียวหนึ่งชิ้นแกะสีฟ้าหนึ่งชิ้นมังคุดซานควีอีแลนด์อีกสองชิ้นนะคะแล้วก็จะเป็นตังทอนห้าบาทค่ะ ไปคุณทวีพรนะคะส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะคะก็จะมีเป็นดังโงกของเล่ๆนะคะหนึ่งชิ้น เค้กโลนะคะหนึ่งชิ้นกล้วย ปังปอนคาบินะคะ แล้วก็เป็นปังยาว ปังแผ่น บันสัตว์นะคะ store เอ่อชมพู่ ไอติมสองชั้น เป็ด แล้วก็มินนี่นะคะ ทั้งหมดสามชิ้น แล้วก็จะเป็นมินิราคาสิบบาทอีกหนึ่งโหลนะคะ